อุ้ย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 แม่นาได้ยินเสียงเงี้ยวเงี้ยว กำลังนั่งทำวิดีโออยู่ ได้ยินเสียงเงี้ยวเงี้ยวแล้วมาตรงนี้ได้ไงอะลูกเอ้ยใครเนี่ย คันนี้คือใคร คนนี้คือหมูหวาน ตายแล้วหมูหวานจะไปเองได้ไหมอะลูกไหนลองดิ โอ้เผลอแผบเดียว เผลอหน่อยเดียว เผลอแผบเดียวข้ามมาเองได้แล้ว นั่นนั่นนั่นนี่คือหมูหยอง หมูหยอง แต่นี่คือ หมูหวานดูแม่เขาก็คอยระวังกลัวลูกเขาตกมั้ง ดูดิ ดูดูข้ามมานี่ไม่ถึงฝ่ามือ เอาไปข้ามไปลูกข้ามไป ข้ามไปอ่ะข้ามข้ามข้าม ข้ามไปแม่ก็กลัวหนูหล่น ไปข้ามข้ามลูกข้าม นี่คือการช่วยเหลือ กลัวลูกหล่น ไปดิไปดิ ไป ไปดิ โอ้ยมาได้ยังไง ถ้ามาแบบนี้นะไวไวเกินไปแล้วนะไวไวเกินคาดนะ หวังว่าจะเป็นพรุ่งนี้แต่ก็คือเป็นวันนี้ละ เดี๋ยวเขาก็จะต้องไปใต้โซฟาแล้วก็จะต้องตามหากันให้จ้าละวัน นั่นขานั้นกำลังจะปีนขึ้นมา ขานั้นกำลังจะปีนขึ้นมา นั่น ขึ้นมาได้ละ สาวน้อยคนนี้ก็เลยจังปีนกลับไป กลับไปเลยกลับไปกลับไปบ้านกลับไปข้างในกล่องเลย โอ้ย ตื่นเต้นอีกแล้วนะ จับภาพได้นะ จับภาพได้ว่า มาอยู่แบบนี้ เดี๋ยวเขาจะเป็นยังไงเขาจะไปเองได้ไหม ได้อยู่หรอกเพราะมายังมาเองได้เลยเนาะ <laughs> ตกแอบลงไปตรงนั้นซะละ ล่วงลงไปตรงนั้นซะละ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมูหยองจะ มาด้วยกันหรือ เผลอไม่ได้เลยนะลูกแมวเนี่ย พัฒนาการไวมากเลยนะ วันนี้เพิ่งจะ37 วัน ดูเขาจะข้ามไปได้ไหม นางกลัวไว้ นางกลัวนางก็จะขย่องขย่ง มาเองกลับเอง ตัวเองมาเองกลับเอง นั่นหมูหยองก็กำลังจ้อง เอ๊ะจะไปได้ไหมอะ สูงอยู่นะน่ะ แล้วมายังไงตอนมาไม่เข้าใจ แม่มัวแต่ไปอัปโหลดวิดีโอเมื่อกี้ ได้ยินเงี้ยวเงี้ยวอาหารขึ้นมาอยู่บนนี้ละ กับแม่เขาละ สงสัยแม่เขากลัวลูกเขาหล่น จะคอยช่วย ดูจะไปได้ไหมประมาณฝ่ามือหนึ่งอะไม่ถึงฝ่ามืออ่ะไปได้เว้ย ไปได้เว้ย เจ้าแมวหน้ามึนเอ๊ะจะไปยังไงขาจะไปไหวไหมเนี่ยลูกเอ้ย ไม่ใช่จะให้แม่ช่วยเหรอ แม่ก็กลัวหนูร่วงเอ้ยไม่ร่วงเว้ย <laughs> คนใจหายใจคว่ำแต่แมวโอเค โอ้ยซนจังเลยซนแล้วนะ พรุ่งนี้คงต้องไปตามหาใต้โซฟาแล้วมั้ง เจ้าหมูนั่นคือเจ้าหมูหยอง นี่คือหมูหวาน เป็นไร หนูจะข้ามมาเหรอครับ ผมจะข้ามครับแม่ใช่ไหม ไหนข้ามยังไงตอนแรกก็ข้ามเหมือนเดิมอะ ขึ้นไปเหมือนเดิม เออจ้องเหมือนเดิม จ้องขึ้นไปเหมือนเดิม โอ้ย แมวน้อยเอ้ย วุ่นวุ่นทั้งวัน เอาไปไหนแล้วล่ะ หยองอยู่ไปไหนแล้วอ๋อนู่นอยู่ข้างหน้า อยู่ตรงนู้นครับ พอแค่นี้แหละ รู้แล้วว่าปีนข้ามได้ละซนละ รู้เรื่องละ ติดตามคลิปต่อไปครับ